กรุงศรีอยุธยา เมืองที่มีจุดเริ่มต้นจากชุมชนย่านการค้าเล็กๆริมสายน้ำแต่ได้ขยายดินแดนจนกลายเป็นมหาอาณาจักรแห่งอุษาคเนย์ได้อย่างไร ใครกันคือผู้มองเห็นวิสัยทัศน์แห่งความเจริญรุ่งเรือง บนแผ่นดินที่เรียกว่า สุวรรณภูมิ วันนี้เราจะไปติดตามและแกะรอยเรื่องราวนั้นไปพร้อมๆกันครับ กลางรุ่มเจ้าพระยา ดินแดนที่สายน้ำสามสายมาบรรจบกัน ทั้งเจ้าพระยา ลพบุรี และป่าสัก ก่อนหน้าจะมีชื่อว่าอยุธยา พื้นที่แห่งนี้คือศูนย์กลางการค้าขายของผู้คนหลากเชื้อชาติ เรือสำเภาจากจีน มอญ เขมร และอินเดียต่างมาจอดเทียบท่า แลกผ้า เครื่องรายขาม งาช้าง และทองคำ เมืองเก่าที่ตั้งอยู่บริเวณนี้คือ อโยธยา ในบันทึกของพ่อค้าจีนสมัยราชวงศ์หยวน มีชื่อเมืองหนึ่งปรากฏขึ้น พวกเขาเรียกมันว่า เสียน เมืองท่าบนลุ่มเจ้าพระยา ที่มีสินค้าจากทุกทิศหลั่งไหลเข้ามา นักประวัติศาสตร์เชื่อว่า เมืองเสียนที่ปรากฏในเอกสารราชวงศ์หยวน หมายถึงอโยธยาเก่า เมืองการค้าริมน้ำที่รุ่งเรือง ก่อนที่จะถึงยุคของพระเจ้าอู่ทอง อโยธยา เมืองการค้าเล็กๆริมฝั่งน้ำ แต่เมื่อต้องเผชิญกับโรคหาและความวุ่นวายภายในแผ่นดิน ผู้คนล้มตาย เมืองค่อยๆกลายเป็นเมืองรกร้าง ในช่วงเวลานั้น เจ้าชายจากเมืองละโวพระนามว่าวรเชษฐ์ ผู้เคยครองเมืองพริบพลีทางตะวันตก ทรงเห็นโอกาสในความสูญสลาย พระองค์ทรงย้ายศูนย์กลางลงมาที่เกาะกลางน้ำ บนพื้นที่ ซึ่งมีแม่น้ำเจ้าพระยา ลพบุรี และป่าสักโอบรอบทุกด้าน ที่นั่น พระองค์ทรงเริ่มวางผังเมืองเสียใหม่ และแล้วในวันศุกร์ขึ้น6ค่ำ เดือน 5 ปีขาน จุลศักราช 712 ตรงกับวันที่ 4 มีนาคม พุทธศักราช 1893 พระองค์ทรงประกาศสถาปนากรุงศรีอยุธยา ขึ้นเป็นเมืองศูนย์กลางแห่งลุ่มน้ำเจ้าพระยา เมืองใหม่ที่เกิดขึ้นเพื่อรวมผู้คน พ่อค้า และวัฒนธรรมจากทุกสารทิศ พระนามอย่างเป็นทางการของผู้ก่อตั้ง คือสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง หรือที่ผู้คนเรียกด้วยความเคารพว่า พระเจ้าอู่ทอง กรุงศรีอยุธยา ตั้งอยู่บนพื้นที่ซึ่งมีแม่น้ำล้อมรอบทั้งสี่ด้าน พระองค์โปรดให้ขุดคูน้ำและกำแพงเมืองอย่างแน่นหนา มีประตูเมืองสี่ทิศเพื่อการค้าและการป้องกัน ตรงกลางเป็นพระราชวังหลวงและวัดพระศรีสรรเพชญในเวลาต่อมา นี่ไม่ใช่แค่การสร้างเมือง แต่คือการวางแบบแผนของอาณาจักร ที่จะกลายเป็นแม่แบบ ของเมืองหลวงของสยามในอีกหลายร้อยปีต่อมา เมืองใหม่นี้ไม่ได้เกิดจากสงคราม หากเกิดจากสายน้ำและการค้า พระองค์ทรงจัดวางตลาดคลังสินค้าและภาษีทางน้ำ ให้หัวเมืองโดยรอบส่งของมาค้าขายอย่างเป็นระบบ เรือสำเภาจีนบรรทุกเครื่องรายคาม เรือมาลายูนำเครื่องเทศและงาช้าง ส่วนพ่อค้าจากอินเดียขนผ้าและทองคำมาจนถึงท่า บันทึกของนักเดินเรือจีนสมัยราชวงศ์หมิง เช่น หมาส่วนและเฉิงเหอ กล่าวถึงเมืองเสียนล่อกก เมืองที่มั่งคั่ง มีระบบกษัตริย์ชัดเจน นั่นคือภาพแรกของกรุงศรีอยุธยา ในสายตาของคนต่างแดน เสียงระฆังในตลาดดังขึ้นแทนเสียงกลองศึก กรุงศรีอยุธยาจึงเริ่มเติบโตด้วยเศรษฐกิจและอำนาจ พระองค์ทรงเข้าใจว่าการครองใจมนุษย์ สำคัญยิ่งกว่าการพิชิตด้วยอาวุธ จึงได้ทรงเลือกสานสัมพันธ์แทนสงคราม และเพื่อผูกใจหัวเมืองทางเหนือ พระเจ้าอู่ทอง ทรงอภิเษกกับน้องสาวเจ้าเมืองสุโขทัย เป็นการเชื่อมไมตรีระหว่างสองอาณาจักร เพราะแม้กรุงศรีอยุธยาจะมั่งคั่งด้วยการค้า แต่หัวเมืองรอบข้าง ยังคงมีอำนาจในตนเอง การอภิเษกนี้เพื่อผูกไมตรีกับสุโขทัย นับเป็นการเปิดเส้นทางสู่ดินแดนเหนือ หากสุโขทัยคือเมืองแห่งศิลปะและศรัทธา อยุธยา ก็ถือเป็นเมืองแห่งการค้าและการปกครอง ทั้งสองจึงกลายเป็นเมืองญาติที่มีความเกี่ยวดองกัน ต่างถ่ายทอดสิ่งดีงามให้กันและกัน หนึ่งมอบอักษรและศิลปะ อีกหนึ่งวางระเบียบและกลยุทธ์ แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไป สุโขทัยค่อยๆอ่อนแรงลง หลังสิ้นรัชกาลพระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง หัวเมืองเหนือเริ่มแยกตัว ขณะที่อยุธยา ซึ่งมั่งคั่ง และมีระบบกองทัพที่เข้มแข็งกว่า ค่อยๆขยายอิทธิพลขึ้นไปอย่างสงบ แม้จะไม่มีเสียงกลองศึกบันทึกเอาไว้ แต่ในรายชื่อประเทศ ที่ส่งราชทูตไปยังเมืองจีน ชื่อของสุโขทัย ค่อยๆเลือนหายไป เหลือเพียงเสียนหรือสยามเข้าแทนที่ หลักฐานนี้บอกกับเราอย่างเงียบๆว่า อำนาจในแผ่นดินนี้ ได้เคลื่อนลงสู่กรุงศรีอยุธยาเรียบร้อยแล้ว แต่ทุกอาณาจักรย่อมมีรอยร้าวในความรุ่งเรือง หลังสิ้นพระเจ้าอู่ทอง กรุงศรีอยุธยาเข้าสู่ห้วงเวลาที่เปราะบางที่สุดในประวัติศาสตร์ พระราเมศวรพระราชโอรส เสด็จขึ้นครองราชย์ท่ามกลางความหวาดระแวง ขุนนางบางกลุ่มยังจงรักภักดี แต่อีกหลายคนเริ่มลังเลในอำนาจของราชบัลลังก์ใหม่ เพราะเบื้องหลังอยุธยายังมีอีกหนึ่งนครใหญ่ทางทิศตะวันตก เมืองสุพรรณบุรี เมืองที่มั่งคั่งด้วยทองคำ การค้าและกองทัพ ที่สำคัญ ผู้ครองเมืองนั้นคือขุนหลวงพะงั่ว พี่เขยของพระเจ้าอู่ทอง ผู้กุมทั้งสายเลือดและอำนาจ เมื่อราชบัลลังก์เริ่มสั่นคลอน เสียงกลองศึกจากสุพรรณจึงเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง และในเงามืดของแม่น้ำเจ้าพระยา การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของอาณาจักรกำลังจะเริ่มต้น ขุนหลวงพะงั่วแห่งสุพรรณภูมิ พี่เขยผู้มากอิทธิพล ยกทัพเข้ายึดกรุงศรี พระราเมศวรทรงเห็นแก่ความสงบของแผ่นดิน จึงยอมคืนบัลลังก์ให้แก่พระญาติผู้ใหญ่ แล้วกลับไปครองเมืองเดิมของพระองค์ อยุธยาก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ แห่งราชวงศ์สุพรรณภูมิ ภายใต้พระบรมราชาธิราชที่หนึ่ง และเมืองนี้จะไม่ได้เป็นเพียงศูนย์กลางทางการค้าอีกต่อไป พระองค์ได้ทรงขยายอำนาจทั้งเหนือและใต้ ผนวกสุโขทัย เขมร มริด และตะนาวศรีไว้ในอาณัติของอยุธยา จากบันทึกของราชทูตฝรั่งเศส ซิมงเดลาลูแบร์ ซึ่งเดินทางมาหลังจากนั้นในอีกหลายร้อยปี เขาได้เขียนไว้ว่า อยุธยาเป็นเมืองที่ตั้งอยู่บนเกาะ มีคลองและเรือสำเภาแน่นขนัด ชาวต่างชาติมากมายมาตั้งบ้านเรือนอยู่ริมฝั่งน้ำ นั่นคือภาพของอาณาจักรที่เริ่มผงาดเป็นมหานครแห่งอุษาคเนย์ เมืองแห่งเจ้าฟ้า พระ นักรบ และพ่อค้า ที่ผู้คนจากทั่วโลกต่างมุ่งหน้ามาค้าขายและแสวงโชค จากย่านการค้าเล็กๆริมสายน้ำ อยุธยาได้กลายเป็นราชอาณาจักรที่รวมทั้งศิลปะ ศาสนา และอำนาจไว้ในแผ่นดินเดียว และนี่คือจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ ยุคที่ชื่อของกรุงศรีอยุธยาจะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์โลกตลอดกาล ขอบคุณที่ติดตามรับฟังจนจบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่องบันจี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ